อ่าลุงพรไพศาลสวัสดีครับคุณมุ่งมั่นสวัสดีคุณลุงพรไพศาล คุณมุ่งมั่นคุณมุ่งมั่นดันได้พ่อลอยเหรียญนังน้อยยายไก่ได้แปดสิบเหรียญหนึ่งเดี๋ยวบ่ไปใส่มาใส่จักเที่ยดอกบ่บ่ค่อยได้ได้ไล่ปานใด อัน อันยังไม่ถึงห้าสิบเหรียญเลยโอ้ยพอปานกันนั่นล่ะอันแต่ว่าขั้นช่วงบ่ทันได้ไล่ขึ้นไล่นี่มันบ่ขึ้นเลยเด้คุณมุ่งมั่นคันเฮาบ่ขึ้นไล่นี่มันสิบ่ขึ้นเลยปกตินี่นะคันเฮาไล่นะ มันสิขึ้นนั่นสองมื้อเหรียญสามมื้อเหรียญเนาะคันเฮาบ่ได้ไล่สดนี่มันก็บ่ค่อยขึ้นเด้ บ่ค่อยรู้สึกว่ามันสิขึ้นเด้ ยายไก่สังเกตเบิ่งดอกว่า ยายไก่สังเกตเบิ่งดอกมันก็บ่ขึ้นบ่ขึ้นก็ซ้ำหัวมันเถาะบ่พอร่ำพอรวยดอกเฮ็ดสนุกสนานไป สู่อาชีพอิสระเฮาบ่ได้ดอกก็เฮ็ดไปซะละ แม่นบ่คุณมุ่งมั่นแม่นครับอืมแม่น มันบ่พอร่ำพอรวยดอก ก็เฮ็ดไปซื่อๆนั่นล่ะย้านลืมหมู่ลืมพวก ก็เข้าไปให้กำลังใจหมู่พวกเพื่อนๆเนาะ คุณมุ่งมั่นว่าแม่นบ่หมายถึงยายยายน้อยพูดผิดยายน้อยจะเรียกยายยายไก่ แต่มันกลายเป็นไม่ได้สอน ไม่ไม่ได้ไกลสอนหน่อยอ๋อ หมายถึงยายน้อยพูดผิดยายน้อยจะเรียกยายไก่มันกลายเป็นไม่ได้สอนหน่อย แม่นเนาะคุณมุ่งมั่นเนาะเออมันบ่พอได้ปานใดดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆแถมยังงั้นเฮาเบิ่งโทรศัพท์หลายมันก็ให้โทษคือกันเด้ บ่แม่นของดีเด้ มีผลเสียเด้ ยายไก่นี่ไปเอ็กซเรย์มานะกระดูกคอเสื่อมเหมือนกันนะกล้ามเนื้อคออ่อนแรงนะ ก็เบาๆหน่อยมันก็จะมีผลเสีย เพราะว่าเรามีอายุแล้วเนาะ ดูโทรศัพท์เยอะๆเกินไปก็มีผลเสียนะวันนี้ยังไม่ถึงห้าสิบเดี๋ยววันหน้าก็ถึงเองค่ะคุณมุ่งมั่นกำลังใจให้กันและกันนะคะคุณคุณพี่น้อยบอกใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละอืมสามปีจะได้พ่อร้อยเหรียญบ่ นี่ก็ได้เกือบปีแล้วเด้นี่ได้แปดสิบเหรียญ <laughs> จบตั้งแต่อ่าจบตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วเนาะ ยายไก่ผ่านตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วนะคุณมุ่งมั่น ผ่านตั้งแต่สงกรานต์พี่ปีที่แล้วนี่ก็จะสงกรานต์ปีปีใหม่อีกแล้วนะจะครบรอบอีกแล้วนะ จะครบขวบมันแล้วเด้อ แต่มีปัญหาตรงไร้แนวนอนต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องตอนนี้เสียหมดแล้วค่ะเจ็ดถึงแปดเครื่อง อ่ะเหลือเครื่องเดียวค่ะ อ่ะพี่น้อยมีโทรศัพท์ถึงแปดเครื่องเลยเหรอโอ้ยยายไก่มีแค่สองเครื่องแค่นั้นแหละขี้เกียจชาร์จแบตเอาแค่นั้นแหละ ขี้เกียจชาร์จแบต มีสองเครื่องแค่นี้แหละพอละไม่ต้องไปทำเยอะแยะ พี่พรไพศาลเขาเก่งนะเขามีเยอะนะพี่พรไพศาล อ่ะยายไก่ก็มีแค่สองเครื่องนี่แหละเครื่องเครื่องที่ไลฟ์สดอยู่นี้ต้องต้องชาร์จตลอดเลยนะเพราะว่าแบตมันเสื่อม แต่ว่าเครื่องนี้ซื้อมาใหม่เนี่ยก็เป็นได้ปีสองปีแล้วล่ะ ก็ก็คอย ก็รู้สึกว่า มันก็เริ่มจะเป็นเหมือนกันแหละโอ้พี่น้อยมีโทรศัพท์ตั้งแปดเครื่องเลยเหรอยายน้อยคนรักเกษตรเองค่ะคุณมุ่งมั่น คุณยายอลิสสวัสดีจ้าคุณยายอลิส คุณยายอลิสสวัสดีคุณนงนาถสวัสดีค่ะคุณยายอลิสไม่ได้เจอคุณยายอลิสตั้งนานเนาะเจอแต่หลังบ้านเนาะ อายายไก่ก็จะไปหาหลังบ้านนั่นแหละคุณยายอลิสคุณยายอลิสยายไก่ก็กดเข้าไปดูนะคุณยายอลิสก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกันนะยายไก่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดหรอกคุณยายอลิสปวดต้นคอค่ะ ปวดต้นคอต้องไปกายภาพบำบัดต้องไปโรงพยาบาล เออมันเราดูโทรศัพท์เยอะไงมันให้โทษนะ การที่เรามาก้มๆเงยๆเนี่ยมันก็ให้โทษเยอะอยู่ อ่ะคุณเหนือละวีสวัสดีค่ะคุณเหนือละวีสวัสดีค่ะ วันนี้ยายไก่ทอดหนังไก่ด้วยนะมาทานหนังไก่ทอดด้วยกันนะคะเดี๋ยวคนหนังไก่ก่อนเด้อ หนังไก่ทอดเสร็จแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะเหลืองสวยงามนะ หน้าตาแบบนี้นะสวยงามนะต้องทอดอีกหลายรอบอยู่เพิ่งจะได้กระทะเดียว กรอบนะอืม จะมีหน้าตาแบบนี้นะหนังไก่ทอด ยังไม่ได้กดไฮไลท์เลยเนาะถ้ากดไฮไลท์จะเป็นแบบไหน จะติดหนังไก่ใช่ไหมกดไฮไลท์นี่เนาะ ลองกดไฮไลท์สักช็อตหนึ่งนี้จะติดไฮไลท์ไหม